สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย
อุ้ยไม่เอาพี่อย่าทุเรศ
นี่คือหน่อกล้วยนะครับ ของประเทศไทยด้วย หน่อกล้วยสูงไม่เกินหนึ่งเมตร ขุดก่อนพระอาทิตย์ขึ้น นี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเราก็หยุด ครับ ตอนนี้เราจะเอาหน่อกล้วยนะครับ นี่เต็มเลย ของใครก็ไม่รู้ บ้าไม่ใช่ ของคนที่รู้จักนะครับ เอาไปทำการหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ โดยการนำหน่อกล้วยนี้นะครับ ไปสับ สับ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 
ตัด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 
ผสมกับ
ไม่ห่วง
กากน้ำตาลหรือว่าโมลาดนะครับ หมักเป็นจุลินทรีย์ มาไว้ฉีดพ่นในนาข้าวนะครับ ไว้หมักฟางนะครับ โดยที่หน่อกล้วยนี้จะต้องขุดให้ติดราก ซึ่งที่ให้ขุดก่อนพระอาทิตย์ขึ้น น่าจะเกิดจากการวิจัยว่าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนี้น่าจะมีสารบางอย่าง ที่ทำให้ นอกจากการหมักทำมีจุลินทรีย์ช่วยย่อยแล้ว การขุดช่วงนี้น่าจะมียาดีอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นในนาข้าวที่เพิ่งขี้เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ฉีดพ่นแล้วก็จะช่วยสลายฟางนะครับ ให้ฟางนี้ย่อยได้เร็วขึ้น ย่นระยะเวลาในการ
โดยไม่ต้องเผาทำลายดิน
ใช่ โดยไม่ต้องเผา แล้วก็ไม่ต้องหมักจนให้เกิดแก๊สมีเทนนะครับ ช่วยให้ฟางย่อยสลาย แล้วก็เป็นปุ๋ยได้ด้วย นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ บะ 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 ส้มจุก สำนักงานข่าวเกาะแตง จบข่าว
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย พูดแบบนี้